ก็กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เราก็จะลองลงจอด ซึ่งเป็นการลงจอดที่ยากมากเกมเนี้ย ถ้าเกิดใครกะระยะถูกก็ลงตั้งแต่ปลายรันเวย์หลังรันเวย์ละ เออหลังรันเวย์ เออ แต่กู landing ไม่เป็น ขนาดคนติด ไอ เอฟ เอส แบบ เอ้ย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 มันจะได้ละ มันจะได้ละเมื่อกี้ มันจะได้ละ โอ้ยเฮียล้อหน้า โอ้โห โอ้โห นี่แหละ <laughs> บอกแล้ว ลงจอดยากมาก ไม่แน่จริงลงจอดไม่ได้ รับรองว่าให้ take off ขึ้นยังดีกว่า เดี๋ยวประตูมันเปิดได้เหรอ เนี่ยเห็นมีตรงนี้ เออ ประตูเปิดได้เหรอวะ เกมมันไม่บอกอ่ะ <laughs> เออ คนทำมอดเขาไม่บอกอ่ะ คือเขาไม่ได้บอกเหี้ยอะไรเลย อืม ให้ take off ยังดีกว่า landing ยากมาก ขนาดคนที่ landing ใน อาร์ เอฟ เอส ยังแบบ ยัง ยังเครื่องบินระเบิดได้เลยเนี่ย คนที่ลงจอดในเกม อาร์ เอฟ เอส เนี่ย เออ มันยังลงจอดยากเลยนี่ มันลงจอดยากกว่าเกมอื่นๆ เพราะเกมนี้สามารถพังเครื่องบินได้ แต่ไม่เครื่องยนต์ไฟไหม้ ช่วงนี้เขาไม่ได้เล่นเกมนี้กัน ส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นเกม Roblox เกมอะไรสักอย่าง เกมอะไรไม่รู้ช่างมัน ซึ่งกูก็เล่น Roblox อยู่ ซึ่งทำมาแล้วสองคลิป แล้วก็ลบแล้วก็ใส่รหัสใส่ ใส่ชื่อใหม่ รอดูคลิปหน้าได้เลย เดี๋ยวไม่เตอร์บลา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 บอกเลยว่าเราเล่น Brookhaven มันไม่กระตุกแล้ว หรือเป็นเพราะว่าตอนนั้นมัน กูเล่นตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองนั่นนะ อืม มาเร็วลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูเมียกัน รู้สึกเวลามันมืดไป ใครอยากปรับเวลาก็กดที่ฟันเฟือง แล้วก็กดที่เกมอะไรไม่รู้เนี่ย นี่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  <laughs> ไม่มีแบบที่วาดอะ ถ้าเกิดเป็นที่วาดต้องซื้อแบบรายเดือน อืม ต้องซื้อแบบรายรายเดือน ตอนนี้ก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เพราะกูไม่ได้เอาอะไรออกเลย ไม่ได้เอาที่ชาร์จออกด้วย ฟอร์มูล่าวันน่าจะโหลดไม่ได้ อืม รุ่นนี้เปิดประตูไม่ได้ เคยมีโตโยต้าที่มันเปิดประตูได้อยู่นะ แต่เป็นโตโยต้าอะไรสักอย่าง จำไม่ได้ละ เว้ย อันนี้ไม่เคยโหลดแฮะ บ่เคยโหลดเลย หมายถึงเขาบอกว่าสร้างยากหรือเปล่า ไม่ มีแล้วสองลำ อ้าววะรุ่นนี้โหลดได้ โหลดได้ก็เสร็จ เพราะเป็นคนชอบ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด เออ เป็นบ้าแล้วก็ไม่รู้กูนี่ เดี๋ยวเกมมาเซ็นเซอร์เหรอวะหรืออะไร ฮะ เกมมึงเซ็นเซอร์เหรอ ไม่ถึงเซ็นเซอร์คำนะ และนี่คืออะไร ไม่เป็นไรลบทิ้งแม่ง อืม ช่างมันเถอะลงไปเถอะ Delta Average ดื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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 ดิดิดิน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 ตื้อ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  ตื้อ แต่กูยังไม่เล่นเดลต้าหรอก อืมเดี๋ยวมาเล่น เดี๋ยวมาเล่นมันไม่ใช่ความจริง ขอหาเจ็ดแปดเจ็ดแป๊บ รู้สึกว่าเคยลงไปแล้ว ไปถึงลงมอดไปแล้ว เนี่ยเคยมาเก็บไว้อยู่เนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ย ยังหาเจ็ดแปดเจ็ดไม่เจอ อ๋อเจอละ เจ็ดแปดเจ็ดดีมใน พูดอะไรของกูก็ไม่รู้ อันนี้เคย landing บนน้ำมันก็ลอยอยู่นะ มันก็ลอยอยู่ เอสามห้าศูนย์มันก็ลอยเหมือนกัน คือบินอะ เจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner แต่เสียงเครื่องยนต์อาจจะไม่เหมือนนะ เสียงเครื่องยนต์เหมือนเสียงเครื่องบินใบพัดมาก บอกเลยใครเล่นเกมนี้นานๆบอกเลยว่าจะติดใจ กับ กับการที่ได้ลงมอดเครื่องบิน แล้วก็ได้ขับเครื่องบินต่างๆ แล้วก็ได้ landing บนน้ำ เราจะลงแรงแค่ไหนมันก็ลอยได้ ซึ่งเครื่องบินลำอื่นทำไม่ได้ แต่เครื่องบินลำนี้ทำได้ กับ แอร์ สามห้าศูนย์ แอร์ สามห้าศูนย์ทำได้นะ หรือ แอร์ สามห้าศูนย์ ไม่สิ ตอนที่ถ่ายมันเป็นเจ็ดแปดเจ็ดนี่หว่า เออ ลืม ก็มันกำลังจะจมอะแต่หัวมันไม่เจม เอ้ย หัวมันไม่จม โอ้ย ลิ้นกูไปหน่อยนะวันนี้ นี่ เป็นไง เรือเจ็ดแปดเจ็ด เรือเจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ใช่แล้วเปล่าก็ไม่รู้ ชื่อมันมันบอกงี้แหละ ถ้าเกิดใครที่อยากได้เจ็ดแปดเจ็ด Designer เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์นะ ถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดมันไม่ปิดซะก่อนอะ <laughs> อืม เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ในคอมเมนต์ให้ อืม เพราะว่าดาวน์โหลดไว้อยู่ นี่หลายคนอาจจะไม่เชื่อ นี่ดูนี่ เดี๋ยวก่อนถ่ายไว้เยอะเลย เอาหายไปไหนวะ หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ นั่นแหละมันไม่เจอหรอก อืม ไม่มีเว้ย อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ไหนวะ หาไม่เจอ อู้มีเทสลาแบบนี้ด้วยเหรอ อืม เดี๋ยวแจกลิงก์เทสลาไปละกัน <laughs> เดี๋ยวเจอเจ็ดแปดเจ็ดเดี๋ยวแจกแน่ พอดีรูปมันเยอะไปหน่อย มันจะอยู่ในหมวดหมู่อันใหม่นี่แหละ อืม มันไม่ได้อยู่ที่อื่นหรอก มันอยู่หมวดหมู่นี้แหละ กูจำได้ ใช่ปะวะ ดูก่อน ไม่ใช่ เอทานอมนี่เดี๋ยวดาวน์โหลดทิ้งลิงก์ไปด้วย <laughs> เผื่อใครอยากได้ ใครจะกดก็ได้หรือไม่กดก็ได้นะ ตามใจ กูจะ เอ่อ จะแจกได้แค่บางลิงก์ จะแจกแค่บางลิงก์ อืม ไอเครื่องนี้น่าสนใจเว้ย อ่ะเดี๋ยวดาวน์โหลดลิงก์ไปให้เลย เดี๋ยวเราต้องคัดลอกลิงก์ว่ะ ขอลองก่อนนะทุกคน อ่าใช่ต้องคัดลอกลิงก์จริงด้วย ต้องคัดลอกลิงก์ ก็โตตีอาจจะลงไม่ได้ เพราะกูคัดลอกผิด <laughs> กูจำไม่ได้แล้วคัดลอกไง เดี๋ยวไปคัดลอกใหม่ ดูไม่ต้องจบก็ได้เนาะคลิปกูนะ ก็แค่ขอให้กดไลค์กดติดตามก็ยังดี คัดลอกเรียงเอ่ย โอเคมาแล้ว ความรู้ใหม่ <laughs> กูคัดลอกไม่เป็นไง ปกติกูก็ดาวน์โหลดนั่นแหละ อืม หรือไม่ถ้าเกิดคลิปนี้มันมันปล่อยลิงก์ไม่ได้เดี๋ยวจะปล่อยลิงก์ในคลิปอื่นแล้วกัน ตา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  พอไม่มีลุยบิตองมีแต่นี้กันโต แล้ว โอเค คัดลอกแค่นี้เลยนะ อืม พอดีหาเจ็ดแปดเจ็ด Dreamliner ไม่เจอ เดี๋ยวหาเจอเดี๋ยวทิ้งไว้ให้ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ <laughs> อืม เดี๋ยวเกิดเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเราโหลดมาให้ ถ้าเกิดมันไม่ได้ก็จบ เดี๋ยวเราจะลองอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราจะลองแบบตรงนี้เลย ไม่ได้วะ โอเค เดี๋ยวขอลองทิ้งลิงก์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวลอง ลองทิ้งลิงก์ไว้คลิปอื่นก่อน ดูซิว่าจะได้ไหม อูอีอูอาอา drink drink and อูอีอูอาอาอูอีอูอาอา drink drink อูอีอูอาอา drink
โอเคก็
ไปดูก็ได้คลิปล่าสุด โอเคได้แล้วทุกคน ไปดูในคลิปนั้นได้ เดี๋ยวลงไว้เทสลาสองลำเอ้ยสองคันดีกว่า อืม ส่งไปละ <laughs> ส่งลิงก์ส่งลิงก์ โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเด้อเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า และสำหรับวันนี้ไปแล้ว เจอ Roblox ในคลิปหน้า ไปแล้ว goodbye see you again.